สวัสดีค่ะ พบกับ Siri86 Tarot นะคะ วันนี้นะคะสิรินะคะ จะมาทำแรนดอมนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อความฝันอีกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ ความฝันนะคะจะเอาเป็นเหมือนอัปเดตเหมือนปัจจุบันเลยแล้วกันว่าความฝันของเรานะคะ เมื่อคืนนี้ นะคะ บอกอะไรเรานะคะ ความฝันเมื่อคืนนี้บอกอะไร แล้ว เราจะมีโชคลาภไหม เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภไหม เร็วๆนี้จะมีโชคลาภไหม ดีไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เรามาดูกันเลยเนาะ ก็ ดูพลังงานนิดนึงเนาะว่าเป็นธาตุอะไรของเพื่อนๆก็พอนะคะ ค่ะ 10ดาบนะคะ เป็นคนธาตุลมนะคะ ค่ะ เมถุนตุลกุมค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวอีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ ขออนุญาตค่ะ สามเหรียญนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรกันพฤษภนะคะ ก็มาทุกธาตุเลยนะคะ ก็เป็นพลังงานของเพื่อนๆทุกๆธาตุเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่เพื่อนๆฝันเมื่อคืนนี้ เกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะ อ๋อ หล่นมา3ใบเอาเลยเนาะ เป็นเรื่องงานนะคะ เด็กถือไม้ เรื่องงานนะคะ ก้าวไม้เท้า แล้วก็ The Empress นะคะ เป็นงานที่จะทำให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็สบาย เนาะ เป็นงานที่อาจจะเริ่มลงทุนงานใหม่ งานเดิมก็ทำไว้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ชีวิตก็ แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า มีแต่ไพ่การงานทั้งนั้นนะคะ จะมีโชคลาภไหม หรือจะมีโชคจากงานนี้ไหม หรือจากสิ่งไหนไหมนะคะ ค่ะ เมจิเชียนนะคะ มีแน่นอน นะคะ คิดได้เลยค่ะ เพื่อนๆเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะทำอะไรนะคะ ได้เลยนะคะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ค่ะ เพื่อนๆเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ สามารถที่จะตัดสินใจได้เลย คือโชคลาภนี้มีอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ The Emperor นะคะ ในความสามารถของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆใช้ความสามารถได้เลยนะคะ Emperor นี่เลข4เนาะ Magician เลข1เนาะ เดี๋ยว Siri ดูนะคะว่า เร็วๆนี้ไหม ความฝันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นจริงได้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในด้าน สิ่งที่หวังนะคะ จะมองเป็นโชคลาภหรือเป็นมองว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราคิดจะทำ ความฝันนี้บอกถึงสิ่งที่เรากำลังคิดถึงอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่านะคะ สิ่งนั้นบอกเลยว่าถ้าวางแผนและดำเนินการตัดสินใจนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจได้เลยค่ะ สำเร็จค่ะ อ๋อ 2ใบเลยเนาะ มาเลย2เห็นไหมคะเนี่ย ได้เฉลิมฉลองเลย นะคะ มีปาร์ตี้เลยนะคะ ก็คือสำเร็จนะคะ ค่ะ นานไหม ไม่นานหรอกค่ะ จะได้ฉลองแล้วเนาะ ค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ ความเพื่อนๆเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเซนส์นะคะ ตัดสินใจได้อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถ ตัดสินใจเลือกได้เลยนะคะ ว่าสิ่งที่ความฝันเมื่อคืนนี้นะคะ จะส่งก็คือส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภกับเพื่อนๆที่หรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆคิดจะทำไหมนะคะ ส่งเสริมนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ Siri นะคะ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้คลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยว วันหน้านะคะ เดี๋ยว Siri จะมาทำในหัวข้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยว Siri จะลองทำคลิปนี้อีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ Siri ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย